แต่ว่าน้องซาเนียกินนมก่อนน้องซาเนียไม่ได้กินนมนะคะ
ฮัลโหล
ไม่กิน
กินนมก่อนค่ะ
ไม่
เดี๋ยวไม่สูง
ไม่กิน
เนี่ยแม่อุตส่าห์เสริมแคลเซียมจะสูงมาสิบเซนแล้วกินนมก่อน
ไม่คุณแม่น้องจะกินแคลเซียมครับ
จริงเหรออะไรจะกินรสอะไร
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตใช่นี่ไงนี่ก็รสช็อกโกแลตใจซีนายก็กินรสช็อกโกแลตเหรอครับ
ครับ
หนึ่งซองเท่ากับนมกี่กล่องนะ
กี่กล่องคะน้อง
สามกล่อง
สามกล่องเลยนะคะ ก็คือว่าหนึ่งซองเท่ากับการดื่มนมสามกล่องค่ะทุกคนค่ะหนึ่งกล่องเนี่ยมีทั้งหมดร้อยเม็ดนะคะ มีสิบซอง ดังนั้น เท่ากับว่าหนึ่งกล่องได้เทียบเท่ากับนมกี่กล่องสามสิบหรอ หนึ่งซองสามกล่องอืมใช่
สามสิบ
โหลสุดในห้องเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็สูงทันเพื่อนบ้างบางคนแล้วใช่ปะอืมแต่ส่วนพี่หนิงนี่คือไหนยืนสิ
โอเคครับ
น้องซาเนียก็คือตอนนี้ก็คือ โอเคเลยอ่ะแบบส่วนสูงคือดีมากเนี่ยเห็นไหมคือเราต้องเสริมนะเสริมแคลเซียมแล้วพอเสริมคือถ้าเกิดว่าลูกอยู่ในวัยกำลังเจริญเติบโตใช่ไหมคะให้รีบเสริมแคลเซียมเขาจะยิ่งเขาจะสูงได้แบบดีมากๆคุณหมอบอกว่าถ้าอยากสูงให้กินนมวันละลิตรกินได้ไหม
ใหญ่
อืมไม่ไหวครับ
กลางเล็ก
เออแต่ถ้าเกิดกินอันเนี้ยได้วันหนึ่งสองสามซองเลยนะคะได้กินนมแบบโอ้เยอะมาก
ใหญ่กลางเล็ก ใหญ่กลางเล็ก
อืมใหญ่กลางเล็กอืม
ใหญ่กลางเล็ก